วันนี้คุณพ่อนะครับมาซื้อรถโตโยต้ารีโว่4ประตูเป็นเงินสดนะครับ ราคา 410,000 นะครับเมื่อวานก็พ่อก็วางมัดจำไปแล้ว 10,000 บาท วันนี้ก็มาจ่ายเพียงแค่อีก 400,000 บาทเท่านั้นเองครับ นะฮะถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจมีความประสงค์ที่จะซื้อรถเงินสดเงินผ่อนได้หมดครับลูกค้าครับนะฮะราคาเป็นกันเองครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับวันนี้ลูกค้าก็ คุณพ่อได้เลิกเนาะคุณพ่อเนาะเลิก9 โมงเนาะพ่อเนาะ อาซีทำอะไรลูกจะ9 โมงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะได้ ให้ลูกค้ารับรถตามเลิกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปที่แบงค์ ไปโอนตังค์ให้ธนาคารนับให้ เราไม่นับเองนะฮะให้ธนาคารนับให้ดีกว่าเดี๋ยวชัวร์ๆนะครับเดี๋ยวเกิดพลาดเราจะได้ลำบากนะครับ ก็อันนี้คือ เดี๋ยวพ่อเอาตังค์ใส่กระเป๋าฮะใส่กระเป๋าเลยจ้ะใส่กระเป๋าเลยครับผม เดี๋ยวให้น้องพาพ่อไปธนาคารนะครับ ก็เดี๋ยวพ่อทำเรื่องรับรถตามเลิกก่อน ครับ เอกสารเขารวมหนูเอานั่นไปเลยเอาดอกไม้ไปที่รถ มันมีอะไรบ้างหรอเอกสารมันง่ายๆ ไปเชิญพ่อที่รถครับ เราไปดูกันนะครับว่ารถที่พ่อเขาซื้อสดเนี่ยสวยงามขนาดไหนน่าจับจ้องน่าจับจองขนาดไหนนะครับ ยินดีนะลูกค้าครับ ท่านใดที่มีความประสงค์จะซื้อรถสดซื้อผ่อนได้หมดครับได้หมดครับนะฮะอันนี้คุณลุงอันนี้คุณพ่อเขาอยู่ใกล้ๆเต็นท์นะครับ ก็เลยถือโอกาส มาติดต่อประสานงานที่เรานะครับแต่ว่าไปที่อื่นมาแล้วล่ะนะครับแต่คุณพ่อไม่สนใจนะครับก็ มาถูกใจรถคันนี้ก็ถือว่า เป็นโชคดีของ เราแล้วก็ลูกค้านะครับ ก็ขอให้คุณพ่อนะครับ ซื้อรถคันนี้ไปก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับ ไปค้ำไปคูณนะครับ ขอให้เงินที่คุณพ่อจ่ายผมมาก็ขอให้ได้เป็นร้อยเท่าสิบเท่ากลับคืนไปนะครับ แล้วหายางมาให้พ่อเลยปะ นะครับ อันนี้ก็ ลองขี่ชมรับรถนะฮะสวย คุณภาพเกรดเอ ครับ อยากได้รถดี อยากมีรถใช้นะครับ รถสวยคุณภาพเกรดเอต้องที่กิจสินค้าเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ